เออเดินกันต่อนะครับพี่น้องมีหลายซอยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็สามทุ่มกว่าแล้วเขาเริ่มเก็บกันแล้วนะครับแต่ว่าเออถือว่า ร้านค้ายังเยอะอยู่นะครับ นี่ โอ้มีทุกอย่างเลยไม่มีแต่เงินจะซื้อ <laughs> มีชุดสวยๆหรูหราหรูหรานี่ สวยๆนะ อืมมาโอ้ย อ๋อไม่ได้มาโดดแล้วร้านมันขยายออกมาหลายนะครับพี่น้อง เออเยอะเลยเยอะเลย ร้อยยี่สิบอ๋อก็ไม่แพงร้อยยี่สิบ อ่าก็จะเป็นไนท์บาซ่านะครับนี่ โอ้มีแต่ของอยากได้ อุ้ยร้อยเดียวร้อยเดียวโอเคโอเค ไอไลท์ไอไลท์ร้อยเดียว <laughs> เดี๋ยวเลือกเสือก่อนนะพี่น้องร้อยเดียวร้อยเดียว ได้แล้วหนึ่งตัวจ้าเอาให้สมกับที่ได้มาเดินนะครับต้องได้ซื้ออะไรนิดหน่อย <laughs> เออไม่ได้ซื้ออย่างไรกับบอกคือนะครับต้องซื้อสักหน่อยเนาะอันนี้แหละ มีงบน้อยก็ซื้อตัวละร้อยก็พอนะครับ แว่นตาเยอะแยะเลยร้อยเก้าเก้า สวยๆ ก็แว่นตาเขาก็หลายอยู่ อ่ะเตรียมตัวเตรียมตัวเพราะว่าจะไปอีกหลายที่นะครับ ญาติเยอะนะจะต้องไปให้ครบนะครับ <laughs> เออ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 ขอดูขอดูฝั่งนี้สวยสวย ร้อยห้าสิบสองร้อย ห้าสิบเออ สวยดีสวยดีเอาเอาเอา ยางโดดมันจะอยากได้พี่น้องมันจะ เล็งงานจะอยากได้เดี๋ยวจะเสียตังค์นะครับเออต้องทำเป็นเดินเฉยๆผ่านๆไม่เห็นไม่เห็น อ่า ที่อยู่ดีทางอุดรนะครับ จ้ะ แวะมาที่ร้านเพชรเกษมนะครับพี่น้อง แวะมาหาญาติจ้ามีพี่เขาร้องเพลงอยู่นี่นะครับ เออเขาก็เลยมานี่ อยู่ที่เพชรเกษมนะครับอ้าว มามาช่วงเยี่ยมญาตินะครับ มาอุดรทั้งเทื่อเนาะ <laughs> เออบรรยากาศสบายๆนะครับมันนี้คนบ่ค่อยหลายเนาะ เพราะว่าร้านร้านผับอ่าร้านเหล้านี่มันร้านอาหารอยู่ อุดรนี่มันหลายที่นะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ เออ
เป็นเพราะฉันมันคงอ่อนแอกว่าที่เคยเป็น
นี่บรรยากาศดีๆนะครับ อ่า เป็นบ้านเก่าเราก็มาปรับ
สิ่งที่เห็นไม่รู้ตัวฉันจะจำ
ทำเป็นร้านนะครับพื้นที่กว้างขวาง โต๊ะเก้าอี้น่ารักดีนะครับ เอออยากเฮ็ดอยู่บ้านนะครับนี่
หรือวันนี้ เพราะฉัน
สวัสดีครับอ๋อ
ความต้านทานต่ำคิดไม่ทำอะไรคิดเขียนไป
มาหาพี่ตูนจ้าพี่ตูนเปิดเหล้าเหรอ จ้า แอบแอบแอบ แอบส่องแอบส่องทางโน้น
เป็นเพราะฟ้ามันดูแปลกดีก็เพราะมีเธอ
เออบรรยากาศดี จ้าขอบคุณครับ
อาจเป็นเพราะกลางคืนมันเหงาเกินไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีค่ะ
ฉันไม่รู้ ว่าฉันบังเอิญไม่มีใคร
อ๋อโอ้ยก็ตรงหน้ามากเลย
หรือ
<laughs> อันนี้ละกันนั่งนี้ละกัน
เพราะอะไรก็ช่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
อดใจไม่ไหว
โอ้บรรยากาศดีมากเล
ต้องมา
ย
อยากรู้เธอเป็นอย่างไรอดใจไม่ไหว
ไม่ได้มาโดดแล้วนะครับนี่ สวัสดีครับโซดาครับ
ต้องจา
ต้มโซดาจ้ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
<laughs> เห็นหน้าก็ถามเอาเล่าอะไรครับเซอร์
อยากมาหา หวังว่าคงไม่เป็นไร
อ๋อบรรยากาศดีๆนี่โอเคโอเค
ฉันไม่ค่อยเข้าใจ แต่ขอให้เธอเข้าใจ ก็พอ
ร่มรื่นนะครับร่มรื่นอันนี้ร้องเพลงแบบใต้ถุนบ้านนะครับเออ นี่ โอ้ยลองเสียงเพราะเสียงหวาน
เพียงแค่รู้ว่าคนจะมองอย่างหัวใจ ผิด อาจจะคิดกันไป
แล้ว
ว่าฉันรักเธอ
พอพอ เดี๋ยวพาชมรอบๆนะครับเออ ชอบบรรยากาศนะชอบชอบชอบ
แล้วเขา เขาบังเอิญไม่ใช่เธอ
บรรยากาศดี
ขอแค่เธอแค่นี้มันคง
โอ้มีหลายโซนนะครับมีหลายโซน อูร้านเขากว้างพื้นที่กว้างหายากนะที่ว่าเป็นบ้านเก่าแล้วก็มีพื้นที่กว้างๆแบบนี้ในเมืองนะครับ
เท่าไร
นี่ร้านนี้เปิดมาหลายปีแล้วเนาะเปิด หลายปีมากอยู่นะครับเออหลายปี
อดใจไม่ไหว ต้องมา อยากรู้เธอเป็นอย่างไรอดใจไม่ไหว ต้องจา ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อยากมาหา หวังว่าคงไม่เป็นไร ฉันไม่ค่อยเข้าใจ
อ่ะฟังเพลงไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
แต่ขอให้เธอเข้าใจ ก็พอ อดใจไม่ไหว ต้องมา อยากรู้เธอเป็นอย่างไรอดใจไม่ไหว ต้องจากไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อยากมาหา สบตาสักครั้งแล้วค่อยไป แล้วจะไปไกล จากแล้วจะไปไกล อย่างเดิม ฉันไม่มีอะไร แล้วไม่มีอะไร ต่อกัน
อืม เสียงหวานกับเสียงหวาน อ่า
อ่ะมีบทเพลงนี้แนะนำขึ้นมา